ชีวิตและธุรกิจจะเปลี่ยนไปอย่างไร วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปดู 6 สิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นเมื่อโลก Metaverse มาถึง ลองไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
Mission to the Moon Metaverse Into the Future เตรียมรับและปรับตัวกับโลกใบใหม่ที่ไปได้ไกลกว่าเดิม
สวัสดีครับ พบกับรายการ Mission to the Moon Metaverse วันนี้อยู่กับผมอั้ม ศุภกรอีกเช่นเคยนะครับ โลกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เป็นคำพูดที่เรามักจะได้ยินบ่อยๆนะครับในช่วง 1-2 ปีนี้ รวมถึงการมาถึงของ Metaverse นะครับก็ดูเป็นคำที่ค่อนข้างจะเข้าใกล้กับพวกเรามากไปทุกวันทุกวันแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าแนวคิดของ Metaverse เนี่ยจะได้รับการพูดถึงมากขึ้น ก็ตอนที่คุณมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กนะครับ Founder และ CEO ของบริษัท Meta นะครับได้ออกมาพูดถึงจุดหมายสำคัญในการเปลี่ยนแปลง Facebook สู่ Meta นะครับที่ต้องการพัฒนาโลกเสมือนจริงตัวนี้นะครับให้เกิดขึ้นผ่านไลฟ์สไตล์ของพวกเราเปลี่ยนแปลงทุกรูปแบบของ sector ธุรกิจนะครับและเราควรจะเรียนรู้ไว้เพื่อเป็นโอกาสในการมาถึงของโลก Metaverse ยังไงลองไปฟังกันเลยครับ
All right, perfect.
ข้อที่ 1 ครับ การปฏิวัติวงการโฆษณาที่ทำให้ธุรกิจต้องกลับมาคิดใหม่ ก่อนหน้านี้นะครับการทำโฆษณาของแบรนด์นะครับรวมถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ 2 ส่วนเป็นหลักด้วยกันนะครับนั่นก็คือการทำโฆษณาแบบออฟไลน์และการทำโฆษณาแบบออนไลน์นั่นเอง แต่ณปัจจุบันที่มีการเกิดขึ้นของ Metaverse นะครับเรามีโอกาสเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งปัจจัยครับนั่นก็คือการทำโฆษณาในรูปแบบของ Virtual Advertising หรือการทำโฆษณาแบบเสมือนจริง สิ่งนี้ไม่ได้เป็นสิ่งไกลตัวอีกต่อไปนะครับ เพราะแบรนด์ต่างๆ ก็เริ่มจะเข้ามาจับจองพื้นที่และชิงโอกาสในการทำโฆษณาในรูปแบบนี้บ้างแล้วนะครับ โดยในเทรนด์ณปัจจุบันนะครับจะมีหลากหลายรูปแบบที่แบรนด์ได้สร้างสรรค์ออกมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำโฆษณาในรูปแบบดิจิทัลก่อนนะครับ แล้วค่อยออก Product ของจริงออกมาให้ทุกคนได้ติดตามนะครับ หรือจะเป็นการนำ Product ที่มีอยู่แล้วนะครับที่เป็น Product คลาสสิกของแต่ละแบรนด์เนี่ยมาสู่โลกดิจิทัล แล้วให้คนไปซื้อไปสะสมไว้ นี่ก็เป็นภาพรวมที่เราน่าจะได้เห็นกันในช่วง 3-4 เดือนที่ผ่านมานะครับ ยกตัวอย่างเช่นแบรนด์ Gucci นะครับ แบรนด์แฟชั่นหรูก็ได้ปล่อยคอลเลกชันพิเศษบน Roblox นะครับไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมา โดยอวตารในเกมจะสามารถสวมใส่สินค้า Gucci บนโลก Virtual นะครับที่มีชื่อว่า Gucci Garden นั่นเองครับ ในขณะที่แบรนด์อย่าง Louis Vuitton นะครับก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะครับได้เปิดตัวเกม NFT Louis the Game นะครับ เกมในรูปแบบผจญภัยที่เปิดโอกาสให้ผู้เล่นนะครับเข้าร่วมกิจกรรมเก็บรางวัล NFT นะครับที่จะสามารถตามหาได้ผ่านการเล่นเกมนี้เท่านั้น ซึ่งเป้าหมายของหลุยส์วิตตองนะครับในการทำโปรเจกต์นี้นั่นก็คือการทำให้แบรนด์นั้นเป็นที่รู้จักมากขึ้นในหมู่คนที่ยังไม่ได้รู้จักแบรนด์เท่าไหร่นะครับณตอนนี้เราจะเห็นได้ว่าการเปลี่ยนแปลงของผู้บริโภคนะครับณปัจจุบันส่งผลอย่างมากต่อการทำธุรกิจและการแบ่งสรรปันส่วนงบประมาณต่างๆที่จะทำการโฆษณาที่เกิดขึ้นนะครับพฤติกรรมเปลี่ยนไปนะครับการทำธุรกิจก็ต้องเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้น Metaverse เองนะครับเป็นหนึ่งใน tools สำคัญที่จะสามารถเปิดตลาดของแบรนด์ของคุณนะครับเข้าสู่โลกแห่งการโฆษณาซึ่งณวันนี้เวลานี้นะครับมีโอกาสอีกมากมายที่เราจะสามารถเข้าไป customize นะครับเข้าไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงรูปแบบการโฆษณาของทุกคนได้และยังไม่มีกฎตายตัวเนื่องจากคอนเซปต์ของโลก Metaverse นะครับนั่นก็คือการที่จินตนาการไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเองยังไงลองไปติดตามในหมวดของการทำโฆษณาที่เปลี่ยนไปดูนะครับ ข้อที่2นะครับ phygital เมื่อการค้าปลีกต้องตอบโจทย์กับผู้บริโภคมากขึ้นกว่าเก่าทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าผมพูดอะไรผิดไปหรือเปล่าเราไม่เคยได้ยินคำนี้เลยคำว่า phygital จริงๆแล้วไม่มีอะไรผิดนะครับเป็นคำที่เพิ่งมีการ mention พูดถึงกันเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับผมจะขออธิบายคำว่า phygital แบบเข้าใจง่ายแบบนี้นะครับคำว่า phygital นะครับเกิดมาจากคำว่า physical หรือกายภาพบวกกับคำว่าดิจิทัลนะครับมารวมกันซึ่งอีกนัยหนึ่งนะครับก็หมายความว่าการค้าปลีกในอนาคตจะต้องอยู่ในกรอบของการจับต้องได้นั่นเองแต่ในอีกทางหนึ่งนะครับเราต้องสามารถเข้าถึงและสัมผัสผ่านโลกดิจิทัลได้เช่นกันครับถ้าใครยังนึกภาพไม่ออกนะครับลองนึกดูเมื่อสมัยก่อนก็ได้ครับเวลาเราจะซื้อของสักชิ้นหนึ่งเราต้องเดินไปถึงหน้าร้านนะครับเพื่อที่จะลองเสื้อผ้านะครับลองอุปกรณ์ต่างๆว่าเราสามารถสวมใส่ได้พอดีไหมนะครับหรือเหมาะสมกับเรามากแค่ไหนสัมผัสและประสบการณ์ต่างๆนะครับต้องเกิดจากการที่เราเข้าไปจับต้องสินค้าตัวนั้นจริงๆและเป็น traditional mindset ที่เกิดขึ้นกับพวกเรามาอย่างยาวนานนะครับแต่การมาถึงของ e-commerce นะครับก็นับว่าเป็น game changer ตัวแรกนะครับที่เปลี่ยนแปลงรูปแบบของการขายออนไลน์ไปอย่างสิ้นเชิงเลยณปัจจุบันนะครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านมีการซื้อของผ่านระบบ e-commerce กันอย่างมากมายเรียกได้ว่า FCF กันแบบไม่รู้จบเลยนะครับณตอนนี้เพราะเราค่อนข้างเชื่อใจและมั่นใจแล้วนะครับว่าระบบการซื้อขายออนไลน์นี้ก็เป็นสิ่งที่เราสามารถเชื่อถือได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นครับการมาถึงของ Metaverse นะครับเกี่ยวข้องอย่างยิ่งกับธุรกิจในรูปแบบของ e-commerce หากคุณเป็นลูกค้านะครับที่สามารถเข้าถึงโลก Metaverse ได้คุณจะได้รับประสบการณ์ที่มีมากกว่าแค่เราช้อปปิ้งนะครับผ่านเว็บไซต์ e-commerce ผมยกตัวอย่างอย่างนี้ครับลูกค้า A คนหนึ่งนะครับใส่อุปกรณ์ VR เพื่อเข้าไปดูสินค้า ของร้าน Lululemon บนโลก Metaverse นะครับซึ่งทางลูกค้า A ก็ถูกใจเสื้อตัวหนึ่งและทำการเลือกขึ้นมาลองบนตัวนะครับโดยเจ้า VR ที่สวมใส่นี้นะครับทำให้ลูกค้ารู้สึกได้จริงๆครับว่าสินค้าที่เราได้เลือกบนโลกดิจิทัลเนี่ยสามารถ fit in กับร่างกายภาพของเราได้จริงๆนะครับและทำให้ข้อผิดพลาดในการเลือกสินค้าลดน้อยลงความน่าเชื่อถือมีมากขึ้นนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับที่จะเกิดขึ้นในการขายของระบบ e-commerce รูปแบบใหม่ยังไงทุกท่านต้องลองจับตามองให้ดีผมเชื่อว่าผู้คนจำนวนมากที่ฟัง Mission to the Moon นะครับต้องเป็นกลุ่มธุรกิจ B2C ขายของ e-commerce อย่างแน่นอนประเด็นนี้นะครับอยากจะฝากให้ทุกท่านลองไปพิจารณากันดูครับ ข้อที่3นะครับการทำงานทางไกลที่ล้ำกว่าการใช้ Zoom ตอนนี้ที่การระบาดเกิดขึ้นใหม่ๆเราทุกคนก็ต้องหันมาใช้ Zoom หรือ Microsoft Teams หรือโปรแกรมใดๆก็ตามนะครับที่ทุกท่านกำลังใช้อยู่ในการดำเนินงานเราจะเห็นได้ว่ามีข้อดีมากมายที่เกิดขึ้นกับการทำงานแบบ Remote Work นะครับหรือการประชุมออนไลน์แต่ในข้อดีเหล่านั้นนะครับก็จะมีข้อเสียอยู่บ้างหลายๆคนนะครับเกิดอาการเหนื่อยล้าจากการต้องประชุมออนไลน์เป็นเวลานานนะครับซึ่งอาการเหล่านี้นะครับเราเรียกกันว่า Zoom Fatigue นะครับภาวะล้าจากการวิดีโอคอลมากเกินไปใครเคยเป็นกันบ้างนะครับเคยเป็นแล้วลองคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะครับถึงแม้ว่าเราจะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับแต่เราสามารถพัฒนาและอัปเกรดตัวเองนะครับไปใช้ระบบการพูดคุยประชุมออนไลน์ที่เหนือกว่านะครับได้รับประสบการณ์ที่ดีกว่าอย่าง Metaverse ที่กำลังมาถึงนี้นะครับการประชุมแบบออนไลน์จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะครับจากก่อนหน้านะครับที่เราเห็นเพื่อนร่วมงานของเราเพียงแค่บริเวณหน้าจอสี่เหลี่ยมของ Zoom นะครับต่อไปนะครับถ้าหากว่าเราเริ่มใช้แว่น VR ในการประชุมออนไลน์นะครับเราจะสามารถรับรู้และรู้สึกถึง sense of space หรือความรู้สึกกับพื้นที่นั่นเองครับเนื่องจากความเสมือนจริงตรงนี้นะครับทำให้เรารู้สึกว่าเราได้ก้าวเข้าไปอยู่ในโลกตรงนั้นจริงๆและเราสามารถปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานของเรามากกว่าเก่าโฟกัสของเรานะครับอาจจะไม่ได้อยู่แค่บริเวณของผู้ที่พูดในการประชุมอย่างเดียวแต่เราจะสามารถเห็นบริบทแวดล้อมของ Space ที่เราเข้าไปทำการประชุมได้ซึ่งณตอนนี้นะครับบริษัทก็เริ่มปล่อยแพลตฟอร์มสำหรับการประชุมแบบ VR มาบ้างแล้วนะครับยกตัวอย่างเช่น Meta นะครับก็เป็นผู้จุดกระแส Metaverse Meeting ขึ้นมานะครับได้ทำการเปิดตัว Horizon Workroom ออกมาเพื่อให้ผู้คนนะครับสามารถสวมใส่แว่น VR Oculus ของ Meta นะครับและเข้าไปประชุมกันในโลก Horizon ได้นั่นเองครับส่วนทาง Microsoft นะครับก็ได้ปล่อย Maze for Team นะครับซึ่งเป็นการประชุมแบบเสมือนจริงนะครับโดยการใช้เทคโนโลยี VR AR หรือการเปลี่ยนตัวเองเป็นอวตาร 3D ก็สามารถทำได้เช่นกันครับซึ่งณตอนนี้พวกเรายังตอบไม่ได้หรอกนะครับว่า VR AR Meeting ที่เรากำลังจะใช้และมีการผลิตและพัฒนาเกิดขึ้นมากมายซึ่งในปีหน้าเราจะได้เห็นการเปิดตัวของแว่น VR AR และเข้าถึงง่ายขึ้นกับ End Consumer มากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับแต่มันจะ work กับพวกเรามากน้อยแค่ไหนยังไงเรารอมาติดตามมาดู feedback มาดูความเคลื่อนไหวกันอีกทีหนึ่งนะครับ ข้อที่ 4 นะครับ Internet of Sense การเข้าสู่โลกอินเทอร์เน็ตที่สามารถรับรู้ได้ทั้งรูปรสกลิ่นเสียงครับอย่างที่เราได้พูดกันไปนะครับว่าการทำงานในโลก Metaverse เนี่ยประสบการณ์เราก็จะได้รับแบบไม่ใช่แค่หน้าจอแบนๆที่เรารู้จักกันในณปัจจุบันนะครับแต่จะเป็นสถานที่ที่เราสามารถรับรู้ได้ถึงประสบการณ์ของมันมากยิ่งขึ้นนะครับเสมือนว่าเราได้ไปนั่งอยู่ณบริเวณพื้นที่ตรงนั้นจริงๆการมาถึงของอินเทอร์เน็ตยุคใหม่แบบนี้นะครับเราเรียกมันว่า Internet of Sense หรืออินเทอร์เน็ตแห่งความรู้สึกนั่นเองสิ่งนี้นะครับจะเป็นสิ่งที่มาเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญต่อความรู้สึกของเราที่มีต่อโลกอินเทอร์เน็ตนะครับหลายๆคนอาจจะงงนะครับว่าอินเทอร์เน็ตแห่งความรู้สึกมันคืออะไรกันผมจะขออธิบายแบบสั้นๆง่ายๆแบบนี้นะครับ Internet of Sense ที่เรากำลังพูดถึงอยู่นะครับนั่นก็คือการที่เทคโนโลยีจะช่วยให้ประสบการณ์บนโลก Metaverse ของเรานั้นทำได้มากกว่าแค่การมองเห็นและได้ยินเสียงนั่นเองครับแต่เราจะสามารถนะครับใช้ทุกประสาทสัมผัสในการเข้าถึงเสมือนกับว่าเราใช้ชีวิตอยู่บนโลกจริงๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นการได้รับรสชาตินะครับการได้สัมผัสและการได้กลิ่นเองหรือล้ำสุดๆไปเลยนะครับนั่นก็คือการสามารถสั่งงานผ่านความคิดได้นั่นเองครับถึงแม้ว่าผมพูดนะตอนนี้อาจจะดูเพ้อฝันไปหน่อยนะครับแต่อย่างที่เราพอจะทราบกันดีครับว่าหลายๆสิ่งที่เราเคยคิดว่าจะเป็นไปไม่ได้ณปัจจุบันก็สามารถทำได้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นรถขับเองได้ของ Tesla นะครับหรือจรวดที่สามารถจอดได้ที่เดิมของ SpaceX สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกันมาแล้วนะครับไม่ใช่แค่เพียงจินตนาการแล้วทำให้ใน 5 ปี 10 ปี หรือ 20 ปีต่อจากนี้นะครับเราอาจจะได้ดื่มด่ำกับกาแฟผ่านการรับรู้รสชาติดิจิทัลก็เป็นได้นะครับ 5. การใช้ชีวิตภายใต้เศรษฐกิจดิจิทัลเต็มรูปแบบแน่นอนครับว่าการทำให้โลก Metaverse ขับเคลื่อนได้จริงๆเนี่ยจะต้องมีการรองรับของเทคโนโลยีทั้งเรื่องของการเงินนะครับที่เป็น base พื้นฐานสำคัญอยู่แล้วถ้าเกิดว่าระบบการเงินเชื่อถือได้ผมเชื่อว่าอะไรก็จะตามมานะครับเมื่อมีระบบการเงินแล้วการที่มีกรรมสิทธิ์ต่างๆนะครับการได้รับรู้ถึงความเป็นเจ้าของของสินทรัพย์นั้นๆก็เป็นสิ่งที่ตามมาเช่นกันนะครับเพราะสุดท้ายแล้วโลกของ Metaverse นะครับก็ถูกสร้างให้เป็นเหมือนโลกคู่ขนานกับโลกของเรา ที่มีระบบเศรษฐกิจเป็นของตัวเอง เราจะสามารถมีกระเป๋าที่เก็บเงินในโลกจริงและโลกเสมือนนะครับ รวมกันทำให้สินทรัพย์ของเราอาจจะขยายใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับ ด้วยเหตุผลนี้ทำให้การมีเงินดิจิทัลอย่างคริปโตเคอเรนซีและการมีกรรมสิทธิ์อย่าง NFT นะครับเป็นส่วนสำคัญในโลกเสมือนจริงของเราครับ อย่างที่เราพอรู้กันนะครับว่าในปัจจุบันก็เริ่มมีการซื้อขายผ่านคริปโตกันบ้างแล้ว ซึ่งในอนาคตนะครับหากใครมีเหรียญคริปโตเคอเรนซีอยู่ในมือมากๆ ก็จะสามารถใช้เหรียญคริปโตเหล่านี้นะครับเป็นสื่อกลางในการซื้อขายเช่นเดียวกัน ซึ่งเป็นระบบที่ Decentralized อยู่บนบล็อกเชนที่จะคอยให้บริการโดยไม่มีอำนาจส่วนกลางใดๆมาควบคุม และในอีกทางหนึ่งนะครับ NFT ก็เข้ามาช่วยในเรื่องของการเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์นั่นเองนะครับ เพราะก่อนที่จะมี NFT นะครับจะค่อนข้างเป็นเรื่องยากมากสำหรับการทำสินทรัพย์ดิจิทัลให้มีมูลค่าขึ้นมานะครับสำหรับใครที่อยากรู้เรื่องของคริปโตเคอเรนซีและ NFT มากขึ้น ยังไงลองตามไปฟังจากลิงก์นี้กันดูเลยนะครับ 6. การมาถึงของ NFT โอกาสสำคัญของวงการเกมและศิลปะดิจิทัล อย่างที่เราพอจะทราบกันมาดีนะครับว่าในปัจจุบัน NFT เริ่มได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ โดยความนิยมที่เกิดขึ้นนี้นะครับเกิดจาก 2 อุตสาหกรรมหลักๆ นั่นก็คือ 1. วงการเกมและ 2. ศิลปะดิจิทัลของสะสมต่างๆ นั่นเองครับ เราเริ่มที่จะเห็นคนจำนวนมากนะครับเข้าไปเล่นเกม NFT กันมากขึ้น และในอีกทางหนึ่งฝั่งของนักพัฒนาเกมก็เริ่มจะพัฒนาเกมในรูปแบบของ NFT มากขึ้นเช่นกันนะครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นหนึ่งในอาชีพที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากเลยนะครับในโลกอนาคต โดยณปัจจุบันนะครับเกม NFT ที่มีคนนิยมเล่นกัน ได้แก่เกม Axie Infinity Crypto Kitty และอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งสิ่งที่ทำให้ใครหลาย ๆ คนสนใจและอยากจะกระโดดเข้ามาเล่นในเกม NFT นั่นก็เป็นเพราะว่ารูปแบบของการ Play to Earn ที่เป็นการเล่นแล้วได้เงินนั่นเองครับ หรือจะเป็นรูปแบบที่ได้ของรางวัลเป็น NFT อื่น ๆ และสำหรับศิลปะดิจิทัลจริง ๆ แล้วมีมาก่อนหน้านี้มานานมากแล้วนะครับ แต่ไม่ได้รับความนิยมมากเนื่องจากมีการเลียนแบบได้ง่ายอย่างที่ผมบอกไปข้างต้น แต่เมื่อ NFT นะครับเข้ามาสร้างความเป็นกรรมสิทธิ์ ความเป็นเจ้าของเพียงหนึ่งเดียวให้กับคุณได้ ก็ทำให้มูลค่าของศิลปะดิจิทัลนะครับทวีคูณสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์เลยทีเดียว สิ่งที่น่าสนใจอย่างมากในวงการศิลปะดิจิทัลนะครับนั่นก็คือเรื่องของของสะสมนั่นเอง เช่นนะครับการ์ดนักกีฬาบาส NBA ใครมีการ์ดไมเคิลจอร์แดนมีการ์ดเลบรอนเจมส์นะตอนนี้นี่มูลค่าวิ่งไปหลายล้านมากแล้วนะครับหรือแม้แต่การทวีตของดารานักร้องที่เป็น moment สำคัญที่เกิดขึ้นในโลกเมื่อก่อนหน้านี้นะครับการทวีตต่างๆเหล่านี้นะครับก็กลายเป็นของสะสมที่หลายๆคนให้ค่าและให้มูลค่ากับมันอย่างมากมายเรียกว่าราคาของของสะสมที่เกิดขึ้นนะครับไม่ใช่มูลค่าน้อยๆอย่างในเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับศิลปินดิจิทัลที่มีชื่อว่า Beeples นะครับได้ขายงานศิลปะที่มีชื่อว่า Everyday the First 5,000 Day ไปเป็นมูลค่าเงินกว่า 69 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือตีเป็นเงินไทยกว่า 2,000 ล้านบาทเลยทีเดียวถือเป็นสถิติสูงสุดณเวลานี้ NFT นะครับยังมีโอกาสในการเติบโตของธุรกิจรูปแบบนี้อีกมากมายนะครับเนื่องจากณปัจจุบันยังเป็นช่วงเริ่มต้นของระบบ Metaverse นะครับส่วนสิ่งที่น่าชื่นชมและเป็นโอกาสอย่างมากนั่นก็คือผู้คนที่เข้าไปเป็นผู้เล่นในฐานะ Creator นั่นเองนะครับโอกาสในการสร้างเงินสร้างรายได้เป็นอาชีพใหม่ก็มีมากเช่นกันสำหรับใครที่อยู่ในแวดวงของวงการศิลปะวงการเกมอยู่แล้วนี่คือโอกาสครั้งสำคัญที่คุณควรจะกระโดดลงไปเล่นกับมันนะครับแต่จากที่ดูแล้วในตอนนี้บางคนอาจจะคิดว่ามันยังเป็นเรื่องไกลตัวแต่ในอีก10ปี20ปีข้างหน้าวันที่เทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆถูกพัฒนาจนฉลาดล้ำหน้าสามารถทำสิ่งนี้ได้เชื่อว่าชีวิตของพวกเราในตอนนั้นอาจจะผูกติดอยู่กับโลก Metaverse ไปโดยปริยายกลายเป็นเรื่องปกติไม่ได้น่าตื่นเต้นอะไรแบบวันนี้เลยด้วยซ้ำนะครับสุดท้ายผมขอขอบคุณข้อมูลจาก DBS Bank CIO Vantage Point นะครับสำหรับข้อมูลดีๆ6ข้อที่นำมาเล่าให้ฟังและสำหรับวันนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฟังรายการ Mission to the Moon Metaverse สำหรับใน EP หน้านะครับผมจะมีความเคลื่อนไหวใดๆมาฝากเกี่ยวกับโลก Metaverse ฝากทุกท่านรอติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
Mission to the Moon Metaverse Into the Future เตรียมรับและปรับตัวกับโลกใบใหม่ที่ไปได้ไกลกว่าเดิม